กิจกรรมการดำเนินงานตามภารกิจสำคัญ กรมการพัฒนาชุมชน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากคาด การดำเนินงานการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา การดำเนินงานสร้างความมั่นคงทางอาหารโดยมีการสนับสนุนการปลูกผักสวนครัวทุกครัวเรือน การดำเนินงานโครงการผ้าไทยใส่สนุก โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากคาด ได้มีการสนับสนุนและประชาสัมพันธ์ทุกโอกาส การดำเนินงานศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินงานโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ มีการจำหน่ายสินค้าโอท็อป ณ งานประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกเดือน การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีการจัดประชุมคณะอนุกรรมการเคลื่อนที่เพื่อติดตามหนี้คงค้างในแต่ละตำบล การดำเนินงานคลิกชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากคาดได้มีการประชาสัมพันธ์ในการประชุมต่างๆ การดำเนินงานการบริหารการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน ซึ่งได้รับรองระดับอำเภอในวันที่ หนึ่ง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การดำเนินงานกองทุนชุมชนมีการจัดประชุมการบริหารจัดการหนี้โดยศูนย์จัดการกองทุนชุมชนระดับอำเภอ ณ บ้านห้วยก้านเหลือง หมู่ที่ สิบสอง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากคาดได้ดำเนินกิจกรรมตามหลัก ห้า ส ทุกกิจกรรม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากคาดขอจบการนำเสนอค่ะ